ส่งไลน์ไปง้อเธอ แต่ไม่รู้เธอจะบล็อกเราไปแล้วหรือยังนะ อยากรู้ว่าใครบล็อกไลน์เราหรือเปล่า เช็คได้นะ สวัสดีค่ะพบกันใน iT24Hrs กับเอิ้น Panraphee เป็นคำถามคาใจของหลายๆคน ส่งไลน์ไปไม่อ่านไม่ตอบ โทรไลน์ไปไม่รับ เอ๊ะ เขาบล็อกไลน์เราไปแล้วหรือเปล่า เรื่องแบบนี้เอิ้นมีเคล็ดลับที่สามารถเช็คได้ว่าคนคนนั้นเขาบล็อกไลน์เราไปแล้วหรือเปล่านะคะ และยังมีเคล็ดลับเพิ่มเติม ถึงแม้ว่าเขาจะบล็อกเราไปแล้ว เราก็ยังมีวิธีในการสามารถส่งข้อความไปให้เขาได้อยู่ดี เคล็ดลับวิธีเช็คง่ายๆก็คือ ลองส่งของขวัญไปให้เขาสิคะ
ใช่แล้วค่ะ คอนเซปต์ง่ายมากๆในการเช็คว่าเขาบล็อกเราแล้วหรือยังนะ ก็คือให้ลองกดซื้อสติกเกอร์หรือว่าธีม แล้วส่งให้เพื่อนเป็นของขวัญดูค่ะ ถ้าเขาบล็อกเราแล้ว เราก็จะไม่สามารถซื้อสติกเกอร์หรือว่าซื้อธีมส่งของขวัญให้เพื่อนคนนั้นได้นั่นเอง ซึ่งวิธีส่งของขวัญให้เพื่อน เพื่อเช็คว่าเขาบล็อกเราหรือยังก็ง่ายมากๆทำตามนี้ได้เลย เปิดหน้า Wallet ของแอป LINE แล้วเลือกร้านสติกเกอร์ จากนั้นก็ให้เราเลือกดูสติกเกอร์ที่คิดว่าเพื่อนคนนี้ไม่มีทางซื้อแน่นอน ก็กดเข้าไปดูที่สติกเกอร์ไลน์ชุดนั้น กดปุ่มส่งเป็นของขวัญ จากนั้นก็พิมพ์ค้นหาชื่อไลน์ของเพื่อนเราค่ะ ถ้าหาเจอแล้วก็กดติ๊กที่สัญลักษณ์ด้านหลัง แล้วกดปุ่มตกลง ถ้าระบบโชว์ข้อความว่าไม่สามารถส่งของขวัญได้ ก็อย่าเพิ่งเสียใจไปค่ะ เพราะเขาอาจจะยังไม่ได้บล็อกเราจริงๆก็ได้
นั่นก็เพราะว่าเขาอาจจะมีสติกเกอร์หรือว่าธีมชุดนั้นอยู่แล้วจริงๆก็ได้ อย่าเพิ่งถอดใจพยายามต่อไป ลองส่งสติกเกอร์ชุดใหม่ หรือว่าธีมชุดใหม่ไปดูจนกว่าจะแน่ใจ ซึ่งถ้าเป็นกรณีที่ไม่ได้โดนบล็อก และเพื่อนก็ยังไม่มีสติกเกอร์ชุดนี้ด้วย ก็จะส่งได้นั่นเอง แต่ก่อนจะส่งเป็นของขวัญจริง ระบบเขาก็จะถามย้ำนะคะว่าส่งสติกเกอร์เป็นของขวัญหรือไม่หากเรากดตกลง เขาก็จะส่งสติกเกอร์ไปให้เพื่อนคนนั้นเป็นของขวัญทันที แต่มีเคล็ดลับแอบบอกว่า หากเราแค่จะมาสืบดูแล้วก็ยังไม่ได้อยากจะเสียตังค์ ก็ไม่ต้องกดส่งจริงก็ได้ค่ะ ก็รู้แล้วว่าเขาไม่ได้บล็อกเรา แต่ถ้ากดส่งสติกเกอร์แล้ว ธีมก็แล้ว หลายๆรอบหลายๆแบบแล้ว แต่ก็ยังส่งไม่ได้สักที เหมือนมีอะไรมาขวางกั้น อันนี้แสดงว่าเขาบล็อกเราแล้วล่ะค่ะเสียใจด้วยนะคะ อันนี้หลายๆคนก็พอจะทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเขาบล็อกเราไม่ว่าเราจะส่งข้อความหรือส่งอะไรไปหรือจะโทรหาก็ดุจดั่งทิ้งลงแม่น้ำเพราะเขาจะไม่เห็นและไม่รับรู้อะไรเลยว่าเรากำลังพยายามตามง้อ แต่อย่าเพิ่งท้อใจ เพราะเรามีทริคให้ส่งข้อความหาเขาได้แม้เขาบล็อกเรา
ทริคนี้ก็คือเราก็เปลี่ยนจากพิมพ์แชทไลน์มาเป็นการส่งโน้ตให้เขาแทนได้นั่นเอง วิธีการก็คือให้เราเข้าไปที่แชทของเขา แล้วกดที่สัญลักษณ์ขีด3ขีด ก็จะเจอกับเมนูโน้ต จากนั้นก็ให้เลือกสัญลักษณ์บวก แล้วก็เลือกโพสต์ คราวนี้จะพิมพ์ความในใจเพื่อง้อหรือว่าขอโทษ หรือจะแนบภาพแนบคลิป ส่งสติกเกอร์อะไรไปให้ก็ส่งให้เขาได้เลยนะคะ แล้วก็กดโพสต์ค่ะ แต่ ถึงเราจะส่งโน้ตไปง้อเขา ระบบก็ยังไม่แจ้งเตือนแบบตรงๆ เหมือนตอนที่เราคุยแชทกันเมื่อสมัยที่ยังไม่บล็อกกันนะคะ อันนี้ก็ต้องลุ้นๆกันนิดนึงค่ะ ให้สักวันหนึ่งเธอคิดถึงเราขึ้นมา กดไลน์ของเราขึ้นมา แล้วก็จะเห็นสัญลักษณ์จุดสีเขียวๆจุดเล็กๆ เตือนขึ้นมา ว่ามีโน้ตที่ยังไม่ได้อ่าน กดดูกดดูเถอะนะ ซึ่งถ้าเขาเห็นว่ามีการแจ้งเตือน เขาก็จะต้องปลดบล็อกเราออกก่อนนะคะถึงจะสามารถอ่านโน้ตความในใจของเราได้ การง้อคนเนี่ย เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะ
และนี่ก็เป็นวิธีการเช็คว่าเขาบล็อกไลน์เราหรือเปล่า แล้วก็ทริคเล็กๆ น้อยๆ ที่สามารถส่งข้อความได้แม้เขาบล็อกไลน์เรา มันก็ดูวุ่นๆนิดนึงแต่ก็ได้ผลอยู่นะคะ แต่ทางที่ดีก็อย่าสร้างเรื่องจนกระทั่งต้องมีการบล็อกไลน์กันเลยดีกว่าค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ